ข้อความจากท่านซาลูซ่า จงใช้ชีวิตอย่างตั้งมั่นไปตามเส้นทางของคุณเอง เพื่อนำคุณไปสู่ความสำเร็จในการยกระดับ และเพื่อมิให้พลังงานลบทำอันตรายคุณได้อีกต่อไป ความบังเอิญไม่มีอยู่จริง และทุกสิ่งล้วนสมบูรณ์แบบในตัวมันเอง นี่เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังต่อสู้อยู่กับตัวเอง โดยเฉพาะผู้ที่ยังมีความเชื่อในความรู้แบบเดิมๆ ก็เป็นการยากที่จะก้าวขึ้นไปสู่ระดับความถี่ของชั้นมิติที่สูงกว่า เพื่อสะสางในสิ่งที่ยากต่อการที่จะปลดปล่อยมันไปได้ ยุคนี้เป็นยุคของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะทำให้สิ่งเก่าๆแตกสลายไป เพราะพลังงานใหม่จะเป็นตัวนำความจริงทั้งหมดมาช่วยนำพาคุณไปยังเส้นทางของยุคอันรุ่งโรจน์ ซึ่งนับเป็นการปฏิรูปที่คุณสามารถรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองว่า ดวงจิตของคุณเต็มไปด้วยสิ่งดีๆและบริสุทธิ์ เมื่อคุณเริ่มมีความก้าวหน้ากับการเลื่อนระดับจิต ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดำเนินไปอย่างสะดวกง่ายดายและไม่ติดขัด แต่ก้าวย่างแรกที่ยากที่สุดคือ คุณมักจะลังเลที่จะทิ้งสิ่งที่คุ้นเคยเดิมๆไว้เบื้องหลัง ซึ่งอาจหมายถึงครอบครัวและเพื่อนๆของคุณ เพราะในสายตาของเขา คุณอาจดูแปลกไป อาจทำให้คุณต้องเจอกับการปฏิเสธหรือต่อต้าน ในการเดินทางด้านจิตวิญญาณที่เปลี่ยนไปของคุณ ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุด คุณจะต้องไม่ไขว้เขวและอย่าได้ปล่อยให้อารมณ์ต่างๆมาฉุดดึงคุณเอาไว้ ในเวลานี้ดวงจิตทุกดวงจะต้องตัดสินใจเลือกว่าจะยกระดับขึ้นไปหรือไม่ ซึ่งหากไม่เลือกที่จะยกระดับ มันก็จะมีหนทางที่แยกต่างออกไป แต่สำหรับดวงจิตที่เริ่มตื่นรู้แล้ว ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็จะเป็นตัวสนับสนุนและเพิ่มแรงบันดาลใจในการที่จะเปิดเผยความจริงต่อไป ซึ่งส่วนใหญ่ดวงจิตที่ลังเลจะเป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาในกฎระเบียบทางศาสนา จึงเป็นการยากที่จะให้เขายอมรับและทำความเข้าใจได้ว่า เขาถูกชี้นำมาผิดทางโดยตลอด และเป็นการบีบคั้นมากเกินไปที่บางดวงจิตจะรับไว้ได้ ดังนั้นเขาจึงยอมที่จะกักตัวเองไว้กับความเชื่อเดิมๆที่เคยมีมาตลอด เพราะดูจะปลอดภัยที่สุดสำหรับเขา ซึ่งเป็นการตัดสินใจตามสิทธิที่เขามีและมันก็จะเป็นไปตามนั้น ส่วนคุณเองก็สามารถเลือกที่จะใช้เวลาในการอยู่กับแต่ละระดับมากน้อยได้ตามที่คุณต้องการเช่นเดียวกัน เพราะเวลาไม่มีอยู่จริง ดวงจิตของคุณจึงเป็นนิรันดร์ ทุกสิ่งทุกอย่างจึงดำรงอยู่แค่ในปัจจุบันขณะเท่านั้น ดังนั้นขออย่าได้กังวล หากผู้คนรอบตัวคุณดูจะพอใจกับสถานะที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันของเขา เพราะหากดวงจิตเหล่านั้นยังไม่ได้ผ่านบททดสอบ เขาก็จะยังคงทำข้อสอบเหล่านั้นอยู่ซ้ำๆจนกว่าจะผ่าน เขาจึงจะไปต่อในขั้นต่อไปได้ เมื่อใดที่เขามีความพร้อมและเลือกที่จะทำ ทุกดวงจิตก็สามารถจะยกระดับได้ทุกเมื่ออยู่แล้ว ซึ่งก็อย่างที่คุณรู้ว่าเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษสุด อันเนื่องมาจากความพยายามอันสูงสุดของเหล่าท่านที่อยู่ในมิติที่สูงขึ้นไป ที่ได้มาตระเตรียมคุณให้พร้อม เพื่อการยกระดับในครั้งสำคัญครั้งนี้ จึงขอให้คุณรับรู้การมีอยู่ของพวกท่านเหล่านั้น จงเอ่ยปากร้องขอ เพื่อขอคำชี้แนะดู แล้วผู้นำทางของคุณ พร้อมด้วยเทวดานางฟ้าจะมาคอยดูแลคุณไปตลอดทางทันที เพราะหากปราศจากการร้องขอจากคุณแล้ว เขาก็จะกลายเป็นผู้ก้าวล่วงในเส้นทางชีวิตของคุณ ซึ่งฟังดูอาจดูโหดร้ายไปสักนิด แต่มีเพียงความปรารถนาของคุณเองเท่านั้นที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่ามีหลายประสบการณ์ที่คุณได้รับ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการเลย อย่างไรก็ตามก็ขอให้คุณแน่ใจเถิดว่า ประสบการณ์ทั้งหมดนั้นมีความเกี่ยวพันกับแผนที่ชีวิตของคุณจริงๆ เพราะคุณย่อมรู้ดีว่าความบังเอิญไม่มีอยู่จริง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมประสบการณ์ต่างๆนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคุณ ซึ่งถึงแม้เรื่องบางเรื่องดูเหมือนเกิดขึ้นอย่างไม่มีนัยสำคัญอะไรเลยแม้แต่น้อยในณขณะนั้นๆก็ตาม แต่หากคุณได้เจอกับเรื่องหนักหนาสาหัสสากรรจ์แล้วก็ ขอให้รู้ไว้ว่าประสบการณ์เหล่านั้นล้วนเป็นไปเพื่อความก้าวหน้าและความเข้าใจในด้านจิตวิญญาณของคุณ มิติที่คุณอยู่ในปัจจุบันนี้กับมิติที่อยู่สูงขึ้นไปนั้นมีความแตกต่างกันมาก เพราะในมิติที่สูงกว่าขึ้นไปนั้น คุณจะมีชีวิตในแบบอย่างที่ผิดแผกออกไปอย่างสิ้นเชิง เพราะมันจะไม่มีอีกแล้วกับชีวิตที่มีแต่ความเจ็บปวดและน่าเบื่อหน่ายทั้งหลายที่คุณรู้จักมันดี ซึ่งหากคุณพอจะรู้ว่าสวรรค์เป็นอย่างไรแล้วก็ คุณก็คงจะพอเห็นภาพได้ เพราะมิติที่สูงขึ้นไปนั้นก็จะคล้ายๆกับสวรรค์นั่นเอง ซึ่งคงยากที่จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ แต่พอจะกล่าวได้ว่าเป็นที่คล้ายสวงสวรรค์ที่มีความงดงามและโอบอุ้มคุณเอาไว้ด้วยคลื่นความถี่ของแสงสีที่สวยสดงดงาม ดังนั้นเมื่อคุณได้ยกระดับขึ้นไปแล้ว สิ่งที่เลวร้ายและความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับร่างกายของคุณ หรือกับการที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บป่วย หรือความไม่สมประกอบจะไม่เกิดขึ้นกับคุณอีกเลย เพราะในคลื่นความถี่ที่อยู่ในระดับสูง ทุกสิ่งล้วนสมบูรณ์แบบในตัวมันเอง ดังนั้นปัญหาต่างๆในทางกายภาพจะไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อกายแห่งแสงสว่างของคุณอีกต่อไป หากคุณต้องเผชิญกับสิ่งเลวร้ายก็จงบอกกับตัวเองว่า สิ่งเลวร้ายนั้นมันจะผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว และจะกลายเป็นเพียงความทรงจำอันเลือนรางไปในเวลาอีกไม่นาน ยุคนี้เป็นยุคที่คุณต้องลิขิตชีวิตตัวเอง นำทางให้กับผู้อื่นด้วย มีเส้นทางต่างๆมากมายที่สามารถนำไปสู่อนาคตที่ได้เปิดขึ้นให้กับคุณแล้ว นั่นจึงเป็นที่มาของคำว่า ไม่มีชีวิตใครที่เหมือนกันเลยแม้แต่คนเดียว ช่วงนี้จึงอาจเป็นช่วงเวลาที่แปลกประหลาดที่สุดสำหรับคุณ เพราะมันเป็นเวลาแห่งการผสมผสานของความเป็นไปได้ทั้งปวง ที่ทำให้คุณต้องปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ติดตัวมา อุปมาเหมือนกาน้ำแห่งชีวิตที่กำลังเดือดพล่าน ดังนั้นจงใช้ชีวิตอยู่ด้วยความตั้งมั่นไปตามเส้นทางของคุณเอง เพื่อนำคุณไปสู่ความสำเร็จในการยกระดับ เพื่อมิให้พลังงานลบทำอันตรายคุณได้อีกต่อไป มันอาจมีบางสิ่งที่จะคอยรบกวนคุณอยู่เรื่อยๆบ้าง ซึ่งมันเป็นเพียงแค่ความพยายามครั้งสุดท้ายของฝ่ายมืดที่ต้องการให้คุณสับสน แต่หากคุณได้มาถึงขั้นนี้แล้ว คุณก็คงรู้วิธีที่จะจัดการกับเรื่องเหล่านั้นเป็นอย่างดีแล้วอย่างแน่นอน ทางที่ดีก็อย่าได้ปล่อยให้พลังงานมืดที่ว่า ซึ่งก็คือความกลัวได้เข้ามาวุ่นวาย และมาหันเหคุณให้ออกจากเป้าหมายของคุณ อย่าปล่อยให้มันดึงดูดคุณไปสู่เส้นทางอันมืดมนของมันก็แล้วกัน ส่วนเรื่องที่น่ายินดีก็คือ เมื่อมวลมนุษย์ได้ตื่นรู้กับความจริงแล้ว การที่ต้องตกหลุมพรางของเรื่องโกหกที่ปั้นแต่งขึ้นก็จะลดน้อยลง ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับโลกใบนี้ ก็จะเป็นไปในแบบฉบับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและสิ่งที่ดีๆ ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นข้อความจากท่านซาโลซา ขอขอบคุณเจ้าของเพจและผู้แปลข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ